สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับผมมาพอพออีพอดีพี่น้อง ครับจะพาท่านผู้ชมครับมารับชมน้ำกันนะครับ งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมกลับมาฟังน้ำกันครับว่าพ่ออีเพิ่นจะเน้น ชุดไหนนะครับท่านผู้ชมงวดนี้เป็นจังได ครับงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่พี่น้องนะครับเนาะ ครับมาพอพอเพิ่นพอดีครับจะมาหาปู ครับเอาคุยกับพ่อเพิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม นะครับ
โอ้ย นาย
<laughs> ครับเนี่ย
ยังนำคนมาอยู่สิ
เอาสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับพ่อพ่ออีพอดี พ่ออีเนาะพี่น้องนะครับเนาะ ครับ มาฟังน้ำกันว่างวดนี้จึงได้พ่อ ได้ระบงวดนี้
ห่วยได้ก็จักมันจะเสียบ่เสียแล้วให้ไปเขาลักร้อยผมว่านี่
เนาะพ่อเนาะ
ให้แปด
ให้แปด วิ่งแปด วิ่งแปดนะพ่อเนาะ
อืมวิ่งแปด
วิ่งแปดเขาวิ่งแปดอยู่ได้ท่านผู้ชมครับ
ก็คำว่า
แปด
เขาลักร้อยเนาะ
ไปหลักร้อย เนาะครับผมเอางวดนี้ อ่า มาฟังน้ำกันนะครับเนาะกับว่าพ่อเพิ่นจะเน้นชุดไหน โอ้แต่ว่าแปดมันไปหลักร้อยนะพ่อเนาะ
อืมแปดไปลักร้อยมันเงินคักจังได๋ไปยังกันว่าซั่น
เออ ครับ อืม งวดนี้ได้พ่อ งวดนี้ได้แล้วบ่
ได้อยู่ล่ะครับแต่ว่าจักสิจังไดแล้ว
ครับ อืม ได้แล้วที่พ่อ
ครับ
อืมเอาพ่อเพิ่นได้แล้วนะครับท่านผู้ชม งวดที่แล้วนี่พ่อเพิ่นกะให้แปดตัวเดียวบนนะครับผมกับ แปดไปหลักร้อย ก็ถือว่า
ก็สำหรับผู้วิ่งเนาะ
เนาะพ่อ
สำหรับผู้วิ่งก็พอได้อยู่
อ่าก็ถือว่าแปดมาอยู่ท่านผู้ชมนะครับเนาะครับแต่ว่าจับคู่นี่รุดอยู่พี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งพ่อนี่ ก็ถือว่าแม่นอยู่พี่น้อง นะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้คือเก่าเนาะพ่อ
ครับ
งวดนี้ได้เหมือนเดิมพ่ออีพี่น้อง นะครับผมท่านใดหาเลขวิ่ง เนาะครับพ่อเลขวิ่งพ่อนี่บ่หลายตัวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเลขวิ่งพ่ออีไม่หลายตัวไม่หลายชุด เนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้ตัวได้พ่อ
งวดนี้บนก็สิวิ่งแปดคือเขานี่
เอา แปดอีกแล้ว
ครับ
ครับ
มันมักมันมักแปดมันได้แปดไหม
ได้แปด
ครับ
อืม บนได้แปด มักแปดติพ่อ จะบ่ไปหลักร้อยอีกบ่งวดเนี่ย
บ่อยู่หลักร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> บ่ไปหลักร้อย
ถ้ามานี่
อ่า
อยู่ คิดว่าอยู่อยู่หลักหน่วยพร้อม
อยู่หลักหน่วย
ครับแปดกันมาบัดนี้อยู่หลักหน่วยเลย
คิดว่าอยู่หลักหน่วย อืม มั่นใจแปดอยู่หลักหน่วย
ครับ
จับคู่ให้ตัวใดอะพ่อ
จับคู่นี่ มักสองแปดตัวเดียว
สองแปดตัวเดียว
ครับ
เอาให้คู่เดียวเลยบ่พ่อ
ให้คู่เดียวเลย บน
ให้คู่เดียวเลย อืม และล่างเนี่ยพ่อ
ล่างนี่ ล่างเที่ยวนี้มันมีสองตัวที่ล่าง
ล่างมีสองตัว
ครับ
เด่นสองตัว
เด่นสองตัวเลย
อืม
เด่นเจ็ดกับสี่ล่าง
เด่นเจ็ดกับสี่
ครับ
ล่างเด่นเจ็ดกับสี่ ท่านผู้ชม เด่นสองตัว อืม
ล่างนี่เด่นสองตัวเลย
ล่างนี่เด่นสองตัวเลย
ครับ
จับคู่ตัวใดล่ะพ่อ
จับคู่ล่างนี่ มันจะมี เจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
เจ็ดศูนย์กับสี่ศูนย์
ครับ
อ่า เพราะว่าล่างให้เด่นสองตัว เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้พี่น้อง นะครับ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนให้ พ่ออีเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา แปดมาหลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ
เด่นแปดมาหลักร้อย
<laughs> อ่างวดนี้บนวิ่ง แปดที่เก้าที่พ่อ
แปดตัวเดียว
สองแปดวะพ่อ
ครับ ตัวประกบคือสองแปด
เลขพ่ออีครับแม่
เอ้า
เลขวิ่งพ่ออีครับแม่
บ่
อ่าครับสวัสดีครับผม
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแม่เจ๊แดงตามก้นคุณแม่มาท่านผู้
โอ้ ย
ตามคนคุณแม่
ชมมื่อนี้
จักเนาะ
จักกินปัญญังติ
เพิ่งออกงานแล้วครั้งแรกนี่นี่
กับ อ่าครับเลขพ่ออีครับคุณแม่ เลขวิ่งพ่ออี
จำบ่
เลขวิ่งเพิ่นงวดที่แล้วแปดเลขวิ่งเพิ่นตัวเดียวไหมครับแม่
วิ่งแปด
แปดไปหลักร้อย
ไปเข้าหลักร้อยไหมครับ
ครับผม อ่าบนวิ่งแปดล่าง ล่างตัวไหนก็พอ
ล่างวิ่งเจ็ดกับสี่สองตัวครับ
เจ็ดกับสี่สองตัว ครับจับคู่ตัวไหนก็พอ
จับคู่เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ
เจ็ดศูนย์
เออบัดนี้
สี่ศูนย์จังไหนแม่
มันได้อย่างนั้นเนาะ
ว้าย
จังไหนคุณแม่ขึ้นลองไหว้เนาะคุณแม่
จัดแล้วเลยเด้
จังไหนคุณแม่
จัดแล้วแม่จัดไว้แล้ว
จัดแล้วบ่แม่
จัดไว้แล้วพุ่น
โอ
เออ้
โอ้แม่แดงเพิ่น
ครับ
เออ
โชคดีเนาะ
อ่าคุณแม่
นี่ละตัวมากที่สุดเลย
แสดงว่าอยู่ในนี่ตัวมักของคุณแม่อยู่ในนี่
แม่น
อืม
ศูนย์โอ้เลยโค งามเลยเลย
นี่แปดสองแปดตัวเดียว
อ้าวแม่หมูไปทางไหนล่ะ
อยู่ทั้งหมดครับ
บ่ เพิ่นเอาแล้วบ่
เพิ่นเพิ่นไอ้โทรศัพท์เพิ่นค่าโหลดคลิปอยู่
อ๋อ
ครับผม
มันยาก
เน้นตัวใดล่ะพ่อล่างเนี่ย
เน้นสี่ศูนย์
เน้นสี่ศูนย์โอ
ว้ายบัดนี้ตัวมัก
้ วิ่งวิ่งสี่บ่พ่อ
นี่ล่ะ
ครับวิ่งสี่กับเจ็ดนี่ละ
นึกว่ามันสิบ่มีไผคือเจ๊แดง
อืม ครับ
โอ้ยเขาเจ้ามาแต่เจ็ดแหมพอ
ยังมามีน้ำกันอยู่ติ
ครับ
เอ้เจ็ดมาแห้งบางคลิปใดก็เจ็ดเพิ่นมาแห้ง
อืม อืม
เขาเจ้ามาแต่เจ็ดบนเจ็ดล่างเจ็ดอาจารย์ใดมีแต่เจ็ดกับเจ็ด
ครับ อืม
ครับ
บัดนี้ห้วยเจ๊แดงก็สิเป็นบ้าอยู่ผู้เดียวว่าบ้ากับบ้าวะ
สี่บ่แม่
บ้าก็บ้าบ่
สี่ศูนย์ตัวเดียวนั่นล่ะ
สี่ศูนย์ตัวเดียว
ก็สี่ศูนย์เพราะหยัง
ครับ อืม
งวดก้อนนี่สี่สามศูนย์เพราะหยังนี่
ครับแม่
ตั้งแต่อันสามศูนย์ก็เอาลอตเตอรี่ไว้เลยแล้วก็ซื้อไว้เลย
อืม
บัดนี้อั่น เลขมาสามบัดนี้เลขนครพนมมาศูนย์
ครับ ครับ
ก็เลยเอาสามศูนย์ไว้เลย
อืม
เต็มเปียง
แมนแม่
เออแม่น
เลยติ
ครับ
ก็เลยได้ตอนนั้นนะมาได้รอบสุดท้ายได้น้ำหยังได้น้ำพิธาอีก
ครับสามศูนย์บ่
แสนหนึ่งสามศูนย์ตรงตรงๆ
ใส่ล่างอย่างเดียว
นั่นล่ะ
เอา
อีก
นี่ครับ เจแดงคุณว่า
นี่ละตัวนี้ละ
จัดตัวนี้หนักโนแม่
สี่ศูนย์นี่ละ
นี่สี่ศูนย์นี่ท่านผู้ชม งวดที่แล้วคุณแม่เพิ่นกับสามศูนย์
สี่ศูนย์นี่ อืม
จัดหนักโอ้เตา
ได้น้ำยังสิละนี่มันเข้าตัวเดียวกับสามศูนย์เลยถ้ามันมาข้องเก่า
อืม ครับ
เอาไปเลยสี่ศูนย์ตัว
อืม
สี่ศูนย์ตัวเดียวเลย
เดียว
สี่ศูนย์ตัวเดียว
งาน
ครับ
อืมแต่ว่าเจ็ดเข้าเจ้ากับมาแห้งนี่เจ็ด
ถ้ามาข้องเก่า
เออเจ็ดก็มา
มาดังนี่แม่
เจ็ดกับเจ็ดศูนย์
แห้ง
เจ็ดศูนย์
เจ็ดสี่เท่านั้น
ครับ
เออ
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เดือนสกาวดับเจ็ดสี่ก็สิเป็นเจ็ดศูนย์
อืม เจ็ดศูนย์
เป็นเจ็ดศูนย์ตัว
โอ้ แต่ว่าบางที่ศูนย์มาศูนย์มาหลัง
แต่ว่าแปดกับมา
ครับ
จับจับสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์
ครับ
จับสามตัวหลักศูนย์นะ
จับสี่ศูนย์นะครับ
อ่า
เจแดงเพิ่นว่าพี่น้องจับสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดเด่นพ่อเพิ่นนี่
งานของ งานของตรงตรงกับพอพอดีเลย
จับใส่ศูนย์เล่นมาแม่ อืมพ่ออี
ตรงกับพอพอดีเลย
ของเพิ่นงวดที่แล้วกับแปดนี่แม่เพิ่นให้วิ่งแปดตัวเดียวไปลักลอยเลขวิ่งเพิ่นแม่นอยู่ครับเป็นเลขตัวเดียวแล้วพ่อเพิ่นให้เลขบ่หลายตัว
อ่า อืม เอาซี่ขึ้นไปจับอันนั้นเลยจับสี่แปด
ครับ
สี่
สี่แปดบ่
เลย
แปดน้ำอีกที
แม่นค่ะ
ครับ
สี่แปดผมว่ามันเป็นเลขไม่ยากไหมแม่
มายากค่ะละมายากแต่ก็
ครับ ไม่ยาก
ฝืนเพราะว่ามันเคย
ปืน
ฝืนสิ
มา
เออ
มันมันเคยมาทางมันเที่ยว
ฝืน มา
อืม
สิ
ยากก็สร้าง
แต่ว่าพันศูนย์พันศูนย์นี่พันเที่ยวดูไหมพ่อ
เออดูเก่งก็มูอีก
ศูนย์เที่ยวดูครับ
ศูนย์กับเจ็ดนี่จังไรดีตานี่มานี่ทิมเก้าไว้หรือมา
อืม
มันสิอาจสิแยกกันมากก็ได้สี่กับ
ครับ
ครับ
แปดอาจสิแยกกันมาถ้าบ่มาคู่กันนะ
ครับ อืม
ผมว่าแปดนี่อยู่บนร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแม่แดง
ถ้าอยู่บนก็ใส่แปดศูนย์ศูนย์แปดใส่ศูนย์แปดไปเลย
ครับ
เจ็ดศูนย์มาเท่ากับติดไว้แล้วครับท่านผู้ชมเจ็ดศูนย์เนี่ย
แปดหนึ่ง
ครับติดไว้อยู่พ่อผมก็มักติดศูนย์แม่แม่
เอาตัวที่มาง่าย
ครับ
อืม หรือจะบอศูนย์สามมาอีกบ่งวดเนี่ย
ไว้อย่ามาดูเลยตัวเก่า
เจ็ดสองเลย
แม่นแม่นยัง
ถึงยังมาสอง
อ่า
คิดอยู่ดิยัง
เจอที
ครับแม่
คิดอยู่ดิ ยังคิดอยู่ดิว่าศูนย์สามสิมาอีก
ศูนย์เออครับผม อืม
แต่ว่า แต่ว่าแต่มันเป็นยังไงก็ยังเขาตั้งเฮ็ดเอาขี่สอคนนี่เรียน
แม่น
อืม
เอาตัวเก่ามาออกซ้ำซ้อนอยู่หัน
แม่น
ครับ
มันก็ถือยากตัวแม่นบ่ล่ะ
เดี๋ยวนี้คันมันมาจะเขาสิเอาเจ็ดไว้หรือเอาเจ็ดหนี
อืม ครับ
เจ็ดมันดังป่านนี้ย่านแต่เขาเอาหนีเดี๋ยวนี้
อืม ครับ
คันเขาเอาหนีก็สิเป็นตัวใดล่ะมาแทนน่ะ
อืม
คันเขาบ่เอาหนี้นี่มาแท้แท้ตัวหนึ่งนี่
เจ็ดนี้เขา
จับใส่สี่เจ็ดเลยเจ็ดศูนย์เลย
เขาเจ็ดนี้เขาจะเอาสามตัวเก้ามาแล้วคุณแม่
สามบ่เจ็ดสาม
<laughs> สาม
เอาบ่
เจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์นี่แล้วสามศูนย์สี่ศูนย์นี่
บ่าวเฒ่าโตตั้งใจว่าสิซื้องวดนี้
ครับ
คือสิซื้อเจ็ดสองแปดบนอย่างเดียว
ต้องอ่านใจเขา
เจ็ดสองแปด
ครับ
นำเด้ต้องอ่านใจเขานำเด้
อืม
อ่า
ครับผม
คันมันคันมันลบคน เรื่องทั้งมันเป็นเลขมงคลพร้อมมันบ่สองแปดนี่
ครับ อืม
เออ
อืม
อืม
ถ้ามันมามันก็ต้องมาเจ็ดสองแปด
ครับ
คิดว่าจะอยู่บนพร้อม
อืม
วิ่งแปดของพ่ออีวิ่งแปด
วิ่งแปด ครับงวดที่แล้วเพิ่นก็วิ่งแปดแม่เลขวิ่งเพิ่น
อืม
มาตลอดอยู่ครับผมครับปีหนึ่งถ้ารุดก็รุดงวดสองงวดเพิ่นว่า ครับงวดที่แล้วเพิ่นให้แปดตัวเดียวไปหลักร้อย
มามาคือกันอยู่มามา
ครับ
เลขมันมาสี่มาเจ็ดมาแปดเด้มันอาจสิมาเข้าตัวใดตัวหนึ่งก็ได้
อืม อืม
ครับ
ครับ
โอ้
ถ้าถ้ามันนั่นน่ะ
บ่ติดบนก็ติดล่างเลยพี่แย่
อืม
แต่ว่าคันมันมาข้องเก่าสี่ศูนย์เข้าเป้าอีกแน่นอน
เข้าเป้า
อืม
เลย
เลยติ
แม่น
ครับ
ครับ เอามันมาข้องเก่าล่องเบิ่งแหน่ แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อดอกสี่ศูนย์นี่
ครับ
ไปไปเอาไว้มื้อวานนี่ ไปเบิกเงินนั่นฌาปนกิจให้เขาเลยไปเอาไว้สอง
อืม
สองแสน สองแปด
มักอยู่พ่อนี่มักเจ็ดศูนย์มักสี่ศูนย์นี่เจ็ดศูนย์กับมักสี่ศูนย์กับมัก
นี่ดิ นี่แหละตัวนี้แหละ นี่แหละตัว
คือว่า
เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะขอบคุณพ่ออีพี่น้องนะครับ แคปหน้าจอเลขวิ่งพ่อตัวเดียว
วิ่งเข้ามาตลอดมันบ่เข้ามาเรื่อยๆแม่นบ่
เขามาตลอดแม่ ครับ งวดที่แล้วพ่อก็ให้แปดบนตัวเดียวไปหลักร้อยนะครับเนาะครับ งวดนี้พ่อวิ่งแปดบนครับสองแปดเพราะว่าแปดอยู่หลักหน่วยครับล่างเด่นเจ็ดกับสี่พี่น้อง
แปดหลักหน่วยบ่
เพราะว่าแปดหลักหน่วยครับแม่
ครับ
ใส่สี่
ขันมาอยู่หลักหน่วยเลยครับ
ใส่สี่
ใส่สี่แปดเจ็ดแปดศูนย์แปด
แปดนี่
อ่า
ครับ
พี่น้องเจแดงบอกว่าเอาศูนย์ไปใส่ศูนย์แปด
อ่า
สี่ใส่เจ็ด
สี่แปดเจ็ด
เซียนมาเจอ
ใส่สิ
แปด
เซียน
อ่าครับนี่ครับพี่น้องนะครับเนาะชุดล่างวิ่งเจ็ดกับสี่พี่น้องบอกเพิ่นเด่นที่สี่แล้วพี่น้องสี่ศูนย์หนักๆอ่าเจ็ดศูนย์สองคู่เท่านั้นตรงๆ ครับขอบคุณพ่ออีนะครับเนาะครับท่านผู้ชมเอาถ้าท่านใดนะพี่น้องครับชอบพืชคือแม่แดงเฮ้าเจแดงเฮ้าสี่ศูนย์แม่ขึ้นมา
ต้องมาแน่นอน
<laughs> มาแน่นอน
ตรง ตรงแล้ว
ครับผม
มา
สิ
เอาครับพอกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ
แน่นอนคันออก ตัวเก่า